สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ซักซองไหมคะมอคคาโน่ รอยัลนะคะ หอมหอมอร่อยอร่อยฟินฟินนะคะ มีสารอาหารอยู่ถึง 21 ชนิดนะคะ ช่วยเรื่องระบบการเผาผลาญนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณนะคะ มีสารสกัดจากน้ำมันรำข้าวอยู่ด้วยนะคะ ช่วยความยืดหยุ่นของผิว ให้ผิวกระจ่างใส ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์นะคะคนที่มีความเสี่ยงนะคะเบาหวานความดันทานดีนะคะ ทานดีซองหนึ่ง25 กรัมนะคุณโอ้โห แบบฟินมากนะคะ รสชาติกลมกล่อมหวานน้อยนะคะ หอมทะลุจอแพ็กเกจหรูดูดีเหมาะมากสำหรับซื้อเป็นของฝันของฝากให้ผู้ใหญ่นะคะ ให้ผู้ใหญ่แบบโอ้โหดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือเป็นสูตร J นะคะ เป็นสูตร J plus นะคะเป็นสูตร J plus เคลมนะคะได้ J ด้วย และมีอย.นะคะ มีอย.มีการตรวจอย.ของ FDA ของอเมริกาส่งไปทั่วโลกนะคะ 45 ประเทศทั่วโลกด้วย โอ้โห แบบฟินมาก ๆ เลยนะคะมีสารอาหาร 21 นะคะ21 นะคะ in 1 นะคะ เป็นแบบฟิน รสชาติกาแฟผสมโกโก้นะคะ เกรดพรีเมียมนะคะมอคคาโน่รอยัลนะคะ ปกติกล่องหนึ่งแบบนี้นะ 990 บาท ซองหนึ่ง25 กรัมนะคะแต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 2 นะคะ แถม 1 ซื้อ 2 กล่องแบบนี้นะคะเซต1เดือนนะคะ เซตผิวสวยหุ่นดีนะคะ 1 เดือน 2 แถม 1 1,980 บาท และยังไม่พอช่วงเมษาถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ซื้อ 10 นะคะ แถม 3 ซื้อ 10 แถม 3 นะคะ โอ้โห แบบฟินมาก ๆ เลยนะคะ สนใจ inbox ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แนะนำมาก ๆ เลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ทานแล้วผิวสวย ทานแล้วหุ่นดี แนะนำจ้า